สวัสดีครับนะครับวันนี้เราก็นะครับจะมาทำ ถังหมัก นะครับรักโลกกันนะครับก็ อุปกรณ์นะครับก็จะมีถังนี้ครับ ก็จะมีถังนะครับที่มีฝาปิดนะครับ แล้วก็ตะกร้านะครับ ไปรูๆหน่อยนะครับเพื่อให้ไส้ดงไส้เดือนนะครับเข้ามาจุลินทรีย์เข้ามานะครับแล้วก็ ถังเบอร์สิบแปดนะครับ หลักการทำของมันนะครับก็คือ เราก็จะประกอบ ถังนี้อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะเอาถังนี้นะครับ คว่ำอย่างนี้ครับแล้วก็ถังนี้ก็จะอยู่ข้างบน นะครับ ก็จะเป็นถัง หลักการของมันก็คือนี่ครับเดี๋ยวเราจะเจาะ เจาะตูดนะครับถังใบนี้ นะครับแล้วก็ตัด หูหิ้วออกนะครับ ส่วนถังใบบนนะครับเราก็จะตัดตูดออก เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยว เรามาดูครับว่าหน้าตา นะครับมันเป็นไงระหว่างทำครับอุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องเตรียมคือ สว่าน นะครับ เรามีอยู่แล้วนะครับ สว่านโรตารี่นะครับมาเจาะรูนะครับ คัตเตอร์ ใบคัตเตอร์นะครับจริงๆนี่ก็ใช้คัตเตอร์ ตัดได้เลยนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ เลื่อยครับสำหรับคนขี้เกียจอย่างผมนะครับใช้เลื่อยนะครับ ก็จริงๆตรงนี้นะครับถ้าใช้คัตเตอร์ได้นะครับเราก็ใช้คัตเตอร์ได้เลยครับ นะครับ ตรงนี้ครับเราก็ ไม่หนักมากเราใช้พลาสติกมันบางครับ แล้วก็เสียวมือเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับแต่เราจะใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ จริงๆใครไม่มีถ้าใครไม่มีลูกหนูนะครับก็ คัตเตอร์ได้ครับไม่มีปัญหา แต่ว่าต้องระวังมือกันหน่อยแค่นั้นเองต้องระวังมือกันนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ ลูกหนูกันดีกว่าครับ โอเคอยู่ที่ชิ้นงานไว้นะครับ โอเค ลูกหนูก็จะเร็วหน่อย นี่ครับ นี่ครับเราก็ตัดหูที่ออกนะครับ อ่ะ ถ้าเรามีเครื่องมือก็จะเร็วนิดนึง ต่อครับเราจะทำการตัด นะครับหูหิ้ว นะครับอันนี้ออกเช่นเดียวกันนะครับ เรียบร้อย นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ เจาะ รู เจาะรูนะครับที่บริเวณตรงนี้ นะครับ เพื่อเป็นรูอากาศนะครับ โอเค นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการประกอบชิ้นนี้ก่อน โดยการอ้าวลืม ตัดตูดครับ ตัดตูดนี้ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าสามารถใช้คัตเตอร์ ได้หรือไม่นะครับ อืม ดูว่าใช้คัตเตอร์ตัดได้ไหมนะครับ เผื่อบางคนไม่มี ต้องใช้คัตเตอร์อันใหญ่หน่อยนะครับ ถึงจะมีแรงนะครับ คัตเตอร์อันนี้มันไม่ค่อยมีแรง ผมตัดนี่ดีกว่า ดูหนูดีกว่าครับ โอเค โอ้ยี่ห้อนี้ ตูดหนานะครับดี แต่งนิดหน่อยนะครับ โอเค นะครับก็จะได้ อันนี้มานะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเค โอเคครับ วางประมาณนี้นะครับ อืมนะครับเราก็จะประกอบประมาณนี้นะครับ อ่าเรายังมีภารกิจหนึ่งอันครับ ในการตัด ตูดถัง ใบใหญ่ ครับเราก็ต้องตรวจตัดตูดถังใบใหญ่ด้วยนะครับ ผมดูก่อนนะครับ จริงตูดถังใบใหญ่เนี่ยอยากตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ไปเลยดีกว่า นะครับงานตัดเราก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการ แต่งนะครับ แต่งให้สวยงามแล้วนะครับ ปิดได้ไหมโอเคนะครับตูดก็จะปิดได้นี่ แต่งเลยนะครับ แต่งสวยงามนะครับ การแต่งนะครับให้สวยงามนะครับ เป็นพลาสติก โอเคนะครับ เราก็จะได้ใบบนนะครับ มาทำใน ลักษณะนี้ครับ ปึ๊บปิด ได้ไหมเนี่ยโอเคนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการยึด นะครับเราต้องทำการยึดสองจุดนะครับจุดแรกคือ จุดนี้นะครับยึดนะครับเราใช้ ผมก็จะใช้ cable tie นะครับ ในการยึดนะครับ เราใช้เคเบิลไทนะครับ ในการยึดนะครับ ก็ร้อยรูที่เรา ได้ทำการ ครึ่ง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  ร้อยรูนะครับร้อยไปที่รูที่เราต้องการ ที่เราเจาะไว้ทีแรกนะครับ ไม่ง่ายนะ เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันมีระยะของมันนะครับ โอเค นะอ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใช้ตัวใหญ่ไปนะครับ โอเคครับใช้ไม่กี่ตัวพอครับยึด เอาแค่เอาแค่ยึดได้นะครับ ครับใช้ ยึดนะครับ ยึด ด้านในนะครับเนี่ยครับที่เราเจาะรูไว้นะครับยึด อันที่อะไรเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าครับรูที่ห้าจากข้างบนนะ ก็มาอันนี้มั้ง นะครับ ฝั่งนี้รูไหนรูนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้ารูที่ห้า นะครับแล้วก็มาแย่ จะได้เท่ากันนะครับทำไมต้องนับนะครับเพราะว่าจะรูมันจะได้ ระดับมันจะได้เท่ากันนะครับ ขวาซ้าย สี่ด้านนะแต่ว่าสี่ด้านพอละสี่ตัว อ่าโอเค สี่ด้านครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อืม โอเคครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค โอเคครับเรียบร้อย ครับนี่ก็จะยึด ยึดตัวแล้วนะครับแน่นหนานะครับ อ่ะคราวนี้ถัง ลูกบอลครับก็จะวางเราก็จะวางไปบน อันนี้นะครับแต่วางเฉยๆไม่ได้ครับเราก็ต้องยึดนะครับ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมตัด ตัดส่วนเกินนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ โอเค วางไว้นะครับ ยึดนี่ก็ต้องเจาะ เจาะรูครับ ยึดเลย ก็เจาะเจาะรูยึดเลยนะครับ เจาะรูแล้วก็ผูกเลย มีมีเครื่องมือมันก็ง่ายหน่อยนะครับเราก็จะเจาะรูนะครับแล้วก็ ร้อยเลยครับ ร้อย cable tie เลยครับ ฟิกไปเลย อืม ได้ครับหนึ่งตัว โอเค ตัวที่สองนะครับมาฝั่งนี้ อืม แข็งแรง อ่ะฝั่งนี้เจาะด้วยนะครับเดี๋ยวดึงฝั่งนี้ นี่นะครับ ถามว่าซื้อได้ไหมนะครับสำเร็จรูปซื้อได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยประหยัดไปกว่าครึ่งนะครับถ้าเราซื้อเขาก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบครับลองดูเมื่อวานนี้นะครับ รวมส่งนะครับ แต่พอเราไปซื้ออุปกรณ์เองนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทครับนี่ ก็ประหยัดได้เกินครึ่งนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมลดให้ก่อน ใส่อย่างนี้นะครับ โอเค โอเคเจาะนี้นะครับตรงนี้ก็ถูกดึงไป เจาะนี้ นี่ครับ เจาะอันนึงครับเพราะว่า ตรงนี้ไม่พอ โอเค ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับ ที่จะเชื่อม ทำไงก็ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วครับ ให้เราเชื่อมให้ได้รูปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ฝาปิดโอ้ ฝาปิดอยู่ไหนเนาะอ๋ออยู่ข้างบนฝาปิดก็ ปิดข้างบน เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ถังหมัก รักโลกนะครับ หลักการของมันนะครับ เราก็จะใส่เศษอาหาร อ่าแล้วเราจะขุดหลุมฝังนะครับ ขุดหลุมฝังนะครับ ให้ตะกร้าเนี่ยครับ จมไปอยู่ในดินนะครับ แล้วก็มีดินรอบๆนะครับ หลังนั้นเราก็จะใส่อาหารครับเนี่ย ไปในช่องนี้ครับ นะ ใส่อาหารนะครับ ไปในช่อง ช่องนี้นะครับ อย่าให้ตกข้างๆนะครับ แล้วมันก็จะเกิดการย่อยสลายเองโดยธรรมชาตินะครับ โดยที่ เราทำไมต้อง เอ้า แล้วทำไมต้องมีถังใบนอกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีความต่าง นะครับของระหว่างถังลูกนอก กับลูกในนะครับทำให้เกิดอากาศนะครับ หมุนเวียน ภายในนะครับทำให้อากาศข้างในเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่พอดีเหมาะ สำหรับนะครับการย่อยสลายของ อ่าไส้เดือนหรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ก็ใช้เวลาทำทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ นาที นะครับในการประกอบนะครับ ต้นทุนทั้งหมดก็ สองร้อย บาทนะครับ แพงสุดก็เป็นถังใบใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท นะเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ถังส่วนกระป๋องใบเล็กนะครับ ยี่สิบ บาทครับ ตะกร้า ยี่สิบ บาทครับ ก็รวมกันเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใช้ใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถังหมัก นะครับ รักโลกของเรานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ